สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแคปากเซ่พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็คึกคักในตลาดเมืองสุขุมานะจ๊ะเนาะเพราะว่ากะบางคนก็เขาเจ้าซื้อของมาอ่ากินภายในครอบครัวเนาะหรือว่าสิเป็นอ่าต้อนรับปีใหม่นะเพิ่นเนาะปีสองพันยี่สิบสี่คึกคักเลยแต่ว่าทางนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดโอ้ยสมาฮ้อนคักแต่พี่น้องมาขายเขียดแห้งจ้าโอ้ยพระเจ้ามื้อโลเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบเนาะ
ตัวนี้แปดสิบ
โอ
ตัวนี้แสนห้นึ่ง
พอตัวโลละแสนเหมือนว่าไหน
แม่นตัวนี้แสนหนึ่งตัวนี้แปดสิบ
ว้าว
ตัวนี้เจ็ดสิบ
อ๋ออือหืออาหารทะเลเพียบเลยว่าเขาก็กินซื้อกินภายในครอบครัวเขาเนาะคนเต็มเลยโอ้กุ้งเดมีป้ายติดอยู่สักแค่ก็ว่าสิซื้อกินอยู่ปีละเทื่อเนาะแม่เพิ่นบ่เคยกินกุ้งตัวใหญ่จักเทื่อเนาะตั้งแต่เกิดเป็นคนมาเนาะรอใจเด้ไปอ๋อกุ้งเพิ่นรอใจได้กุ้งตัวใหญ่อืมเป็นตาแซ่บคักกุ้งมีตัวใหญ่
ไก่บ่โลลูก
อืมโอ้โหคนหลายคักพี่น้องจักสิซื้อหยังไปกินเนาะยังบ่ทันรู้เลยก็แค่มาขายเขียดพี่น้องเอ้ยสิซื้อกินก็ย้าน <laughs> อืมก็ย้านเงินบ่พอเขาเจ้าเนาะอืมคนแน่นอัดเลยจ้าพี่น้องคนแน่นเลยรอไปรอมา
แต่ตีแม่ขาแล้วเนี่ย
อืมอ้าวสามสามสิบเนาะ
ผู้ทงผู้ทงเลยขายดี
อันนั้นกิโลสองแสนเนาะอันนี้โลแท้โอ้โลอ่าแสนสามสิบ
จ้าไปหาเขาได้ได้หาลูก
ก็แค่สิเอาตัวนี้โลเก้าสิบ
อะไรจองบ่
โอ้งงขายจะได้เลยนี่
โตสี่สิบไหม
โอ้ต่อสี่สิบ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อสี่สิบเนาะงงเนาะคาโลพี่น้อง
มีแต่แพงนี่ ทงเท่าไหร่ถามหน่อยเด้อ
สู้
เอายังนะสาว
ถุงเท่าไหร่
คนชั่วขายเป็นโลโลสิบพันตัวนี้โลครึ่งโลหกกรัมก็มีถุงสิบห้าตัวนี้ถุงเศร้าโลโลสองโลก็ได้ตัวนั้นถุงสิบพันนั่นน่ะ
อืม โหล อ้อยอ อืม สิบพันให้เอื้อยก็บ่ได้บ่
ได้กำไรพันหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยอย่าเป็นเจ้างามเด้ เนาะ
สอง
อืม
เลี้ยงหัวละโล
อืมบ่หันก็ให้หัวเอื้อยน้อยๆนี่หัวหนึ่งห้าพันแหม
แม่มาก่อนบักสู้ถือถือสองนี้บักสู้แพง
ก็ติต่างเอาตัวน้อยมาตืมเอื้อยแหน่ติสิได้บ่
ตัวหน่อยบ่มีหัว
<laughs>
เป็นจังหวะบ่มีหัวหน่อยหาสองหัว
พ่อค้าหรือแม่ค้าวะ <laughs> เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้า
บ่จ้า ดูมาถ่ายคลิป
<laughs> ก็งามแท้ว่า อืม งาเอาตัวนี้เด้อ ลดให้สองพันเพิ่นว่าเนาะ มันก็จะแม่นเว้าม่วน <laughs> อืม ไปกันดอกบัดนี้ โอ้กระเพาะมันขายใจได้นี่ อ๋อฟักหาอ๋อ เดี๋ยวสาวแค่ไปซื้อผักกันเลยพี่น้องมื้อนี้จักสิกินจุ่มหรือสิกินหมูกระทะก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าสาวแค่ซื้ออย่างละน้อยอย่างละน้อยพี่น้องอยากกินหลายแต่ก็งบมันน้อยเนาะจ้ะเนาะก็เลย เอากุ้งสามสิบพันเนาะพี่น้อง เอา ปลาหมึกสามสิบพันเนาะจ้ะเนาะโอ๊ยตายเนาะ เขาเอากิโลหนึ่ง สองแสนสองแสน จะสะออน อ่า มาโลซื้อผักกันเลยจ้า ผักบอกมาขายตามใจเลยนะ มาสองพันเหรอ โอ้เดี๋ยวนี้มัดน้อยๆนี่เนาะ <laughs> มันเหี่ยวเว้ย โอเคสมจัก มาสองพันสามพันห้า สี่ก็บ่ได้บ่ที่ต่างเติมน้ำติไงตาย แพงคักเนาะ บ่หอพน รถบ่ได้บ่นี่
แล้วจะหา
แต่แต่หาโอ้ พาโลจ้าโลตลาดมื้อนี้จ้าพี่น้องคนหลายคึกคืนเนาะเพราะว่าเขามาฉลองปีใหม่กัน โอ้โห <laughs> บ่ได้อ้าว โอ้ เออซื้อแล้วเบิ่งนะ อ้อตั้งโอ้บ่มีผู้พี่น้องตลาด โอ้บ่ได้อ้าวเว้ยนี่พี่น้อง ตลาดสุกมาเด้อจ้าพี่น้อง
ย่างดอกแค่ดอกแค่
โอ้เขาจะว่าฟังผู้สิเป็นฟังขายหมูเนาะจ้ะเนาะอ่าถือว่าตลาดคึกคืนเนาะนี่จ้ะอยู่ข้างใน อันนี้สิเป็นโซนขายเสื้อผ้าหรือว่าสิเป็นร้านทองพี่น้องสแค่กะหมดหลายแสนแหละพี่น้องปะเดี๋ยวสแค่พาพี่น้องเมื่อว่าสิเจอรถหรือบ่นะพี่น้องอ่าเจอรถคนบ้านเดียวกันพี่น้องมาขอขี่รถละ <laughs> วันนี้เขาจะมาซื้อของหลายเนาะเต็มตลาดเลย <laughs> ของซื้อกะบ่หลายปานใดดอกพี่น้องแต่ก็หมดหลายแสนเนาะนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เพื่อนพี่น้อง ตลาดคึกคืนขนาดเนาะปีใหม่ส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องนี่เนาะเพราะว่าเขาจะก็มาซื้อของกินซุ่มแซวกันในครอบครัวหรือว่าหมู่คู่เนาะส่วนมากบ่กะเห็นขายดีที่สุดก็คืออาหารทะเลพี่น้อง อาหารทะเลขายดีกว่าหมู่เลย
ขายบ่เหลือ
อ่าปลาหมึกกุ้งเนาะจะแม่นเขาขายดีเนาะมื้อนี้เนาะบางหานได้ก็เต็มเลย
กงเราแซ่บ
เออ
ลูกมันอยาก
บ่ค่อยบ่ค่อยซื้อให้แม่กินจักเทื่อกุ้งตัวใหญ่ตัวหยังนี่ของมันแพงเนาะนี่แหละเนี่ยว่าเอาห้าหกโตนี่บ่ฮอดซะว่าหั่นห้าหกโตก็ยังสามสิบพันโหเออ
ก็รออยู่ของกันสู่
อ่ามันแพงหลายจังวะมีแต่ว่าเอาเอาลูกชิ้นใส่เพิ่ม <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะเมื่อไรจ้าพี่น้องเนาะตลาดเมืองสุขุมาโอ้มันนี่คึกคืนคักค่ำแล้วก็ยังคนเข้ามาตลาดเรื่อยๆสบายดีจ้าพี่น้อง นี่เนาะตอนนี้ก็ค้างหม้อใส่ <laughs> หม้อบ่ทันฮ้อนเอาข้างนอกลงไปเลยเนาะเบิ่งเฮ็ดแบบมั่วๆไปแน่พี่น้องก็ถือว่าแซ่บอยู่ได้มั่วๆก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะเบิ่งปีกายก็เคยเฮ็ดนี่ปลาหมึกของสะแขกก็สามสิบพันเนาะแล้วก็สิเป็นกุ้งได้เจ็ดโตพี่น้องเจ็ดโตเนาะได้เจ็ดโตขออนุญาตมื้อนี้อันนี้เอื้อยเพิ่นพานี่พี่น้องเจ็ดโตแบบนี้พี่น้องนี่เจ็ดโตเอ่อสามสิบพันอุ้ยแพงคักพี่น้องสะแขกก็บ่เคยได้ซื้อกุ้งมากินเนาะก็เลยลองมาให้อีแม่เพิ่นกินเบิ่งแล้วก็ลูกชิ้นได้เพิ่มเพิ่มบ่เพิ่มคือลูกชิ้นเนาะมันถูกแน่นี่เนาะก็ถือว่าแพงกว่าคุปีลูกชิ้นนี่ก็ถุงหนึ่งสามสิบห้าพันพี่น้องเนาะลูกหลานเฮาหลายก็สิได้พอกิน อันนี้ก็สิเป็นปกติผักกาดขาวเนาะมันก็สิแซ่บคือกันเด้พี่น้องแต่ว่ามันผักกาดขาวมันก็สิได้น้อยเนาะมันก็ อืมราคาต่างกันก็เลยสแค่ว่าผักสูก็แซ่บคือกันเนาะอืมแล้วก็ผักบงพี่น้องขึ้นซ้ายกำหนึ่งผักบองสามกำพี่น้องฮอกเทปเนาะขึ้นขัว <laughs> อันนี้ก็สิเป่งย่างปลาให้กุ้งมันกินข้าวก่อนพี่น้องอุ้ยไฟก็แห้งคักอ่าบ่อิ่มเราก็จังเอาลูกชิ้นใส่อีก <coughs> อันนี้ก็สิเป็นชิ้นอ่าเศษของงัวนะพี่น้องเนาะเศษของงัวคล้ายๆกิโลหนึ่งเจ็ดสิบสแค่ก็เอาครึ่งโลพี่น้องสามสิบห้าพันแต่สแค่ว่าเห็นกะสินมันก็หลายอยู่เนาะมันก็คือสิเอามาอ่ากินจุ่มได้นะพี่น้องเนาะกินกับกินจุ่มกินหยังอะนะก็เลยซื้อมาแล้วก็วุ้นเส้นถุงหนึ่งสิบพันเนาะแม่ครัวของเราก็คือเออแคเฮ็ดแซ่บๆเด้อแม่ครัว
แซ่บแซ่บน้ำจิ้มแล้วบ่แซ่บ
อืม น้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะโอ้ยน้ำจิ้มปกติสแค่ก็บ่เคยซื้อนี่เขาเฮ็ดมาใหม่โดยเฉพาะเลยนี่สแค่ก็เลยซื้อมาอืมมันบ่แซ่บพี่น้องเพราะว่าสแค่ซีมบางรสชาติมันออกเผ็ดไปแล้วก็มันมีกลิ่นขิงหลายเนาะมันออกคิวขิงหมากกัวมันก็เลย มันคือสิบ่เข้ากันเลยโอ้เอาไปเอามาเสียดายน้ำจิ้มพี่น้องกินฮอดกินจุ่มยามใด
บ้านเฮาบ่มีเนาะ
คิดฮอดน้ำจิ้มตาพันท้ายหั้นนะพี่น้อง
ตาพันถ่ายมันบ่
อ่า มีโหบเหือหั่นโอ้ยแซ่บคักอีหลีตัวหั้น
ตอนแล้วแสบพวก
แซ่บแซ่บเลย ราคามันก็แพงกว่ากันเนาะ
เดี๋ยวนี้แพงตะกี้สิบปลายพันไข่ไข่ไก่วะไหน
อืม ไข่ไก่มาจากโลกเองแล้วแหละไข่ไก่
สมพรบ่เหลืองเนาะ
ไข่ไก่มาจากโลกเองมักให้มันแท้ๆจริงเราบ่ใส่ไข่ก็ได้มันมันบ่อันนี้อยู่แล้วเนาะมันมันบ่อันนี้นะหมายถึงมันบ่มันบ่นุ่มเดี๋ยวแค่แกะใส่กระซ้ำเลยอันนั้นออกก็ได้ล้างล้างเลยเดี๋ยวนี้เขาให้ล้างนี่เสร็จนี่
แม่นใช่บ่
เออ
ไปกินบ่ได้ละ
เพราะว่าก็จักเขาใส่อิหยังแหน่ในกันบูดหรือว่าอิสังหั้นนะเออเขาให้ล้างอ่ะของปอดน้องกง
ไอ้โหลกเขายังนอน
สบายดีปะไปกินข้าวกับปลาดุกก่อนปะไปย่างย่างซาไปก่อนไปเลยไปเลยนี่บ่เดี๋ยวมาถามความรู้สึกมาใหญ่ว่าสิได้กินกุ้งโตใหญ่ <laughs> สิเป็นจังไดเนาะบ่เคยกินจักเทื่อบ่แม่กุ้ง <laughs> บอกได้เลยว่าไอ้สักแค่บ่เคยเฮ็ดให้แม่กินจักเทื่อนะกุ้งเนาะสบายดีนางซันดีสบายดีปีใหม่อยู่เดือนใหม่ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อน้องซันดีอวยพรให้เนาะแล้วก็ผู้ใดกลับบ้านเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยพี่น้องใส่น้องกงเด้ แม่ยายเพิ่นสิได้กินแม่ยายว่ากงรสชาติสิเป็นแนวใดบ่เคยกิน
เคยกินยัดเพชรประเดา
ยานเพชรพญาเด้ <laughs> อืมโอ้สบายดีลุงป้านะลูก
สบายดีก็ได้
ลุงป้าปีใหม่เดือนมาให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้าว่าเด้
สบายดี เราได้หลัง เรานอก
โอ้โหกินข้าวกันยังลูกอีแม่อีแม่ซื้อยังมาให้กินจะเคยกินบ่กงตอใหญ่หรอก
โอเค
อยากบ่กงตอใหญ่หรอกโอ้ยบ่ยังบ่ฮู้เรื่องมั้งแม่ปอนโอเคพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งตอนกินต้มสุกี้เฮาเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใดรสชาติแนวใดอีแม่เพิ่นกินปลาหมึกเดี๋ยวมาถามความรู้สึกปลาหมึกกับกุ้งเพิ่นสิรสชาติเป็นแนวใดนะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินแซ่บๆนำกันพุ่นเนาะหมอหมออยู่พูนพักอยู่พูนโน่นคนละแจคนละมุมพี่น้องไม่หอดหมอกระทะอยู่ลมมันนอนก็ไป
มาเด้อพี่น้องเนาะ
อืมเพื่อนมันแคบหลายพี่น้องเอ้ยครับแคบกินกันก็อยากแซ่บอยู่บ่แม่เออว่าซั่นบ่ตอนกุ้งหั่นแซ่บบ่กุ้ง
กงแซ่บ
อืมแม่บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
โอ้ซ้ายเสียสอนเมียว
เอ๊แซ่บบ่ลูก
โอ้โหโหโหอืม
กินกินลูกกิน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งกินกิน กินแบบไปเสร็จแล้วพี่น้องให้บ่ตอบมาพี่น้องเบิ่งหน้าตากะบ่ออกบ่ปานใดพี่น้องเพราะว่าแจ่วมันบ่แซ่บจ้าพี่น้องเนี่ย
จุดเจียวพริก
อันนี้แจ่วเฮ็ดเองเนาะตอนเพิ่นกิน
<coughs> ไอ้ยังอีกแล้ววะ
ของเอื้อยเอื้อยเพิ่นกิน
โอ้ยมึน
ผ่านผ่านบางสาวนี่สิมีปลาหมึกเพราะว่าคันผักกาดขาวนี่สิขาน้ำนัวกว่านี้เนาะนี่ผักสู้พี่น้อง
บอกหันเจียวแสบ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ขอจบคลิปเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ฝากก็ไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจสักแค่นั้นฝากก็ติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแค่ปากเซพบกับเข้ามาสบายดีนังสันดีสบายดีนะลูกสบายดีจ้า เยี่ยมหวานเนี่ยจ้าบ๊ายบายนี่ลูกโอ้มันน้องกงแซ่บบ่ลูกโอ้สบายดี เอฟ ซี เนี่ยลูกสบายดีเนี่ยนอบก่อนสบายดีนอบก่อนถามว่านางนวลนอบสบายดี
บายดีนะ
สบายดีล่ะทุทุลูกทุ
โต๊ะที่ละ
ทุ
โต๊ะละ
ทุก็เต้ทุก่อน
โต๊ะจะได้ชิงซ้ำเนี่ย
โอ้บ๊ายบายจ้าพี่น้องก็ติดตามน้ำเด้อ